คำถามเบาๆที่ทำเอาผมถึงกับสะดุ้ง ลุงกลัวผีหรือเปล่า ผีที่ไหนหรอ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงประสบการณ์พิศวง EP ที่ 17 เรื่องเล่าในวันนี้มาจากคุณทองย้อย คุณลุงรปภ.ที่ต้องพบเจอกับเรื่องราวชวนขนหัวลุกที่เกิดขึ้นภายในโกดังโรงงานช่วงคืนกลางดึกที่เงียบสงัด ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ไอตั้งใจทำให้ทุกคนนะ ถ้าพร้อมแล้วขอต้อนรับเข้าสู่โกดังพิศวงค่ะเรื่องนี้ผมไม่ได้เจอมาด้วยตัวเองหรอกนะครับ แต่เป็นเรื่องที่ผมได้ฟังจากเพื่อนสนิทคนหนึ่งที่ทำงานเป็นรปภ.เหมือนกันกับผม เรื่องนี้เกิดขึ้นมาราวๆ9 ปีได้ ตอนนี้เพื่อนผมมันเลิกเป็นรปภ.แล้ว มันกลับไปทำนาอยู่กับภรรยาที่บ้านนอกนู่น ตอนนั้นเจ้าย้อย เพื่อนผมได้รับคำสั่งจากหัวหน้ายาม ให้ไปเข้ากะที่โรงงานแห่งหนึ่งแถวๆพุทธมณฑลสาย 4 ด้วยความไม่ชินทางแถวนั้นทำให้ทองย้อยหลงซอยหลายครั้ง ซึ่งกว่าจะเจอโรงงานแห่งนั้น ก็ปาเข้าไปเกือบ2 ทุ่มแล้ว ตอนที่มาถึงประตูโรงงานปิดแล้วย้อยมองลอดเข้าไปตรงซอกช่องว่างประตูเลื่อนขนาดใหญ่ที่ทำจากเหล็กซึ่งปิดไม่สนิทนัก พอดีเห็นมีเด็กหนุ่มยืนอยู่ตรงนั้น จึงเรียกให้ช่วยเปิดประตูให้ เด็กหนุ่มที่สวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงสีดำขาสั้น หันมามองลอดออกทางช่องประตูและถามกลับมาว่า เป็นรปภ.ที่มาใหม่ใช่หรือเปล่าพี่ เห็นเฮียแกบ่นอยู่เมื่อกี้ ใช่ใช่เปิดประตูให้ที ย้อยรีบบอก เด็กหนุ่มเลื่อนเปิดประตูให้ แล้วก็ชี้นิ้วไปทางขวาบอกว่าป้อมยามอยู่ตรงนั้น ด้านขวาของประตูเป็นป้อมยามเล็กๆพอนั่งได้ไม่อึดอัดย้อยรีบเอาเป้ไปวางเก็บ เด็กหนุ่มเดินตามเข้ามาคุยและบอกย้อยว่า ผมชื่อหนุ่ยนะพี่ ทำงานอยู่ที่นี่แหละ มีอะไรถามได้ไม่ต้องเกรงใจ ย้อยถามกลับมาว่าเท่าแก่ที่นี่เป็นไงดุหรือเปล่า เด็กหนุ่มพูดไปพลางหัวเราะขำๆ โดยมองเข้าไปในโรงงานที่เปิดประตูกว้างเอาไว้ มองเห็นมีคนงานชายกำลังทำงานอยู่ 5-6 คน หนึ่งในนั้นมีชายวัยกลางคนสวมกางเกงยีนขายาวเสื้อยืดสีฟ้า ลักษณะมองแวบเดียวก็ดูออกว่าเป็นเจ้าของโรงงานที่นี่ เพราะเป็นคนจีนผิวขาวอ้วนเล็กน้อยเขากำลังเดินตรงมา ทองย้อยรีบยกมือไหว้ทันที เฮียเจ้าของโกดังพยักหน้ารับ พร้อมกับพูดบ่นว่า เพิ่งมาถึงเหรอวะ ทำไมมาช้าจัง ต้องคอยออกมาดูเองตลอด ขออภัยท่านด้วยครับ ผมหลงครับ ไม่เคยมาแถวนี้เลย ทองย้อยรีบกล่าวขอโทษพร้อมกับโค้งตัวน้อยๆเป็นการเคารพ เฮียเจ้าของโกดังพยักหน้า หันกลับเดินเข้าไปในโรงงานปล่อยให้ทองย้อยยืนเป่าลมออกจากปากอย่างโล่งใจ <sighs> เป็นไงลุงเฮียแกก็บ่นไปงั้นแหละครับหนุ่ยหัวเราะชอบใจเสียงดังออกมาจากป้อมยามแล้วมันก็เดินออกมาไอ้หมอนี่มันแสบจริงๆแอบหลบเข้าไปตอนเฮียเจ้าของโกดังเดินออกมาทำให้ย้อยต้องโดนบ่นอยู่คนเดียวทองย้อยหัวเราะแล้วก็ชวนคุยกับหนุ่ยแบบจริงจังเกี่ยวกับโรงงานก่อนจะจบด้วยคำถามว่าแล้วมีอะไรจะเตือนผมอีกไหมล่ะหนุ่ยยิ้มเจือนๆพร้อมกับเดินเข้ามาใกล้ๆผม คำถามเบาๆที่ทำเอาผมถึงกับสะดุ้ง ลุงกลัวผีหรือเปล่า ผีที่ไหนหรอที่นี่หรอ หนุ่ยพยักหน้าพร้อมกับชี้ไปทางด้านซ้ายของโกดังที่ยาวเรียบแนวกำแพงไปจนสุดซึ่งตรงนั้นค่อนข้างมืดเพราะไม่มีไฟ ก่อนจะพูดเบาๆบอกผมว่าผีป้าเย็นแกเคยเป็นคนงานที่นี่ทำงานมาตั้งแต่สาวๆตั้งแต่สมัยพ่อของเฮียคนนี้ทำมาจนแก่ไม่มีผัวไม่มีลูกไม่มีบ้านไม่มีญาติเฒ่าแก่พ่อของเฮียเลยปลูกห้องน้อยๆให้แกอยู่ท้ายโกดังนั่นแหละจนว่าแกป่วยแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในห้องนั้นหนุ่ยพูดเพียงแค่นั้นก็ทำผมขนลุกยกมือขึ้นพนมแล้วมันก็ยิ้มแห้งๆก่อนที่จะบอกผมต่อไปว่าแกจะชอบไอแคกๆให้คนได้ยินเหมือนตอนแกป่วยเป็นโรคปอดนั่นแหละพูดแล้วขนลุกหนุ่ยบอกพร้อมกับเอามือลูบไล้แขนตัวเองส่วนตัวทองย้อยก็ขนลุกซู่ซ่าไปทั้งตัวเพราะตัวเองก็เชื่อเรื่องผีและสิ่งลี้ลับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแล้วหนุ่ยก็เดินกลับเข้าไปในโกดังปล่อยให้ทองย้อยยืนมองตรงไปในความมืดของแนวโกดังที่สามารถเดินไปได้สบายๆทองย้อยยกนาฬิกาข้อมือดูตอนนั้นใกล้4 ทุ่มแล้วเขาเดินกลับเข้าไปในป้อมยามพยายามลืมเรื่องผีที่หนุ่ยเล่าเมื่อสักครู่จนกระทั่งเที่ยงคืนเสียงเครื่องจักรในโกดังก็หยุดเดินเสียงเฮียเจ้าของโกดังสั่งให้คนงานปิดไฟยกของเก็บเข้าที่พวกคนงาน 6-7 คนทยอยขึ้นรถปิกอัพที่จอดอยู่ในโรงงานเป็นรถปิกอัพที่ทำหลังคาแบบรถสองแถวให้คนงานได้นั่งรวมถึงเจ้าหนุ่ยก็ขึ้นรถไปกับเขาแล้วด้วยทองย้อยลุกออกมาจากป้อมยามมายืนคอยดูคนงานมีอายุคนหนึ่งหันไปเลื่อนปิดประตูโกดังแล้วใส่กุญแจก่อนที่จะหันมาบอกเฮียที่ยืนอยู่ไกลๆว่าเฮียครับนั่นเสียงป้าเย็นแกไอดังมาอีกแล้วพวกเอ็งยังไม่ชินอีกหรอวะไปไปกลับบ้านได้แล้วเฮียกล่าวตัดบทลูกน้องพร้อมกับโบกมือไล่ให้ไปขึ้นรถแล้วรถปิกอัพที่บรรจุคนงานก็เคลื่อนออกไปหลังจากที่ทองย้อยเลื่อนเปิดประตูให้ส่วนเฮียก็เดินไปขึ้นรถเบนซ์สีขาวของแกและขับออกมาจากด้านข้างโกดังแกแวะจอดแล้วลดกระจกพร้อมกับสั่งให้ล็อกประตูดีๆทองย้อยยกมือไหว้และออกปากรับทราบแล้วรถเฮียก็ขับออกไปพ้นประตูโกดัง ขณะที่ทองย้อยกำลังจะดึงประตูโกดังที่ทั้งใหญ่ทั้งหนักก็นึกถึงคำเตือนของหนุ่ยหนุ่มคนงานซึ่งกลับไปแล้วจึงดึงปิดอย่างระมัดระวังแล้วจึงได้ใส่กลอนประตูเหล็กทันทีพยายามจะไม่หันไปมองทางด้านซ้ายที่เป็นทางเดินเรียบแนวกำแพงไปทางด้านหลังโกดังแต่ถึงแม้จะเข้าไปนั่งอยู่ในป้อมยามแล้วแต่หน้าป้อมก็ดันหันไปทางด้านหลังโกดังนั่นพอดิบพอดีทองย้อยหันไปหยิบขวดน้ำและเทน้ำลงในแก้วแต่ก็ต้องขนลุกและสะดุ้งเฮือก เขาได้ยินเสียงไอแคกๆมาตามสายลมทองย้อยแก้วน้ำแทบหลุดจากมืออดไม่ได้ที่จะมองไปที่ความมืดด้านในสุดของแนวกำแพงทั้งที่ใจร้องห้ามตัวเองไม่ให้มองไปทางนั้นเสียงไอแคกๆเงียบหายไปแล้วทองย้อยดื่มน้ำในแก้วอย่างยากลำบากเหมือนน้ำจะติดคอยังไงอย่างนั้นทองย้อยมองดูนาฬิกาข้อมือ บอกเวลาว่าอีก10 นาทีจะตีหนึ่งรู้สึกว่าค่ำคืนนี้เวลามันช่างเดินช้าเสียเหลือเกินอยู่ๆก็มีเสียงดังก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแว่วขึ้นมาอยู่ในโกดังซึ่งบัดนี้ปิดไปแล้วคงจะเป็นเสียงหนูหรือเครื่องจักรที่เพิ่งเย็นตัวลงหดตัวทำให้ส่งเสียงดังออกมาละมั้งทองย้อยนึกหาสาเหตุมาแก้ต่างให้ตัวเองแต่แล้วจู่ๆเสียงหมาหอนระงมมาจากด้านนอกโรงงานรู้สึกได้เลยว่าอยู่แถวๆหน้าประตูแต่ด้วยความเงียบสงัดและดึกมากแล้วทำให้เสียงหมาหอนดังชัดเจนมาก เสียงไอดังซ้อนกับเสียงหมาหอนทำให้ทองย้อยผวาเฮือกและเสียงไอแคกๆเหมือนจะดังชัดขึ้นเรื่อยๆสายตาของทองย้อยเหลือบไปตรงมุมมืดสุดแนวกำแพงปรากฏเงาร่างหนึ่งเลือนลางในความมืดเป็นร่างอ้วนเตี้ยของหญิงเลยวัยกลางคนผมสั้นหงอกแทบทั้งศีรษะสวมผ้าถุงสีดำใส่เสื้อคอกระเช้าสีขาวเดินถือกระติกน้ำใกล้เข้ามาและใกล้เข้ามาร่างนั้นเดินหลังค่อมไอแคกแคกมาเป็นระยะ ทองย้อยนั่งตัวแข็งอยู่ในป้อมมองดูยายเย็นหรือผียายเย็นเดินไอแคกแคกลากเท้าใกล้เข้ามาที่ป้อมยามทุกทีทุกทีจาก100 เมตรเป็น80 เมตรเป็น50 เมตรทองย้อยอยากลุกขึ้นวิ่งไปจากป้อมมากในตอนนี้แต่แข้งขามันตึงอยู่กับที่ได้แต่มองดูร่างผีป้าเย็นที่เคลื่อนตัวมาพร้อมเสียงไอแคกแคกใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาทองย้อยหัวใจเหมือนจะหยุดเต้นเมื่อร่างผีป้าเย็นมองตรงมาทางเขาและอยู่ในระยะไม่ถึง5 เมตรทองย้อยเปล่งเสียงแหบๆออกมาอย่างกลัวสุดขีดผีผีป้าเย็นผีหลอกและสติของทองย้อยก็ดับวูบลงความรู้สึกครั้งสุดท้ายรู้สึกว่าตัวเองหล่นจากเก้าอี้ แล้วมีเสียงแหบๆของคนแก่พูดว่าตายแล้วทองย้อยรู้สึกตัวตื่นขึ้นเขานอนอยู่บนเตียงผ้าใบข้างๆป้อมยามมีคนงานและเฮียยืนรายล้อมอยู่รอบๆตอนนี้ท้องฟ้าสว่างแล้วทองย้อยรีบลุกขึ้นนั่งเสียงเฮียถามว่าเป็นอะไรไป ทองย้อยจึงเล่าเรื่องให้ฟังทุกคนที่รายล้อมเขาอยู่ก็พากันหัวเราะลั่นเฮียบอกว่าลุงจะบ้าหรอป้าเย็นแกจะเป็นผีได้ไงในเมื่อแกยังไม่ตายนั่นไงแกเดินมานั่นจริงอย่างที่เฮียบอกร่างของป้าเย็นเดินตรงมาทางทองย้อยที่นั่งอึ้งแดกป้าเย็นเดินมาถึงเฮียก็บอกป้าเย็นว่าทองย้อยคิดว่าป้าเย็นเป็นผีเลยช็อกหมดสติป้าเย็นที่กึ่งขำกึ่งโมโหถามทองย้อยว่าเอ็งรู้ได้ไงวะว่าข้าเป็นผีเป็นสางใครมันบอกเดี๋ยวข้าจะไปเบิร์ดกระบาดมันหนุ่ยบอกครับเมื่อคืนคนงานที่ชื่อหนุ่ยบอกผม สิ้นเสียงพูดของทองย้อยทุกคนในบริเวณนั้นหยุดพูดเงียบกริบพร้อมกันก่อนที่จะส่งเสียงฮือพูดคุยกันไม่เว้นแม้แต่ป้าเย็นทองย้อยเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟังเฮียจึงบอกทองย้อยว่าป้าเย็นแกยังไม่ตายอาศัยอยู่ในห้องหลังน้อยข้างหลังโกดังนี้แหละส่วนไอ้หนุ่ยที่บอกลุงเมื่อวานนั่นตั้งหากล่ะที่เป็นผีเพราะมันตายมาอาทิตย์กว่าแล้วตายตรงประตูนี้แหละประตูบานใหญ่หลุดล้มลงมาทับหัวมันเละเลยญาติเขาก็ให้พระมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณมันไปแล้วนะแต่ไม่รู้ทำไมมันยังกลับมาวนเวียนอยู่ที่นี่คงยังรักงานที่นี่อยู่มั้งคะเสียงป้าเย็นเอ่ยขึ้นเฮียพยักหน้าถอนหายใจยาวสักพักก็แยกย้ายกันไปปล่อยให้ทองย้อยนั่งมึนงงขนหัวขนตัวขนแขนลุกสู้เสียงลมพัดยอดต้นไม้หน้าประตูดังเบาๆราวกับเสียงใครบางคนถอนหายใจยาวๆทองย้อยยกมือพนมขึ้นขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลที่เคยได้ทำมาให้แก่ดวงวิญญาณเด็กหนุ่มที่ได้พบเจอเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องราวในวันนี้ช่วงนี้ไอไม่ค่อยได้ลงคลิปใน YouTube เลยขอโทษทุกคนด้วยนะงานทาง TikTok เยอะมากถ้าคิดถึงกันก็ไปช่อง Tiktok โกดังพิศวงก่อนได้สัญญาว่าเดี๋ยวจะกลับมาลงคลิป YouTube ให้ทีๆทั้งแบบเรื่องยาวและแบบคลิปสั้น YouTube Short นะคะหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดหรือมีเนื้อหาตกหล่นตรงไหนไอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าโกดังพิศวงวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย